ล่าสุดเองก็มี 5 ประเทศในกลุ่มยุโรปที่เพิ่งโดน downgrade ขึ้นมา แล้วก็มีแนวโน้มว่าเร็วๆนี้น่าจะภายใน 2 ปีนี้ประเทศเหล่านั้นก็น่าจะโดน downgrade อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ยิ่งถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินในยุโรปยังไม่ดี แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาเองก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาในเรื่องการเงินได้นะคะ นักลงทุนเองก็ยังจะหันเข้ามาลงทุนในตัวทองคำแล้วก็ล่าสุดธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเองก็มีการ ยืดการที่ตรึงอัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำอยู่ที่ 0 จนถึง 0.25 แล้วก็ประกาศออกมาว่าจะยืนที่อัตราดอกเบี้ยเท่านี้จนถึงปลายปี 2014 อันนี้เป็นสัญญาณอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คน แห่กันเอาเงินการลงทุนที่เคยลงทุนในพวก currency ต่างๆ เข้ามาลงทุนในตัวทองคำมากขึ้น
ถ้ามองระยะยาวเป็นอย่างไรระยะยาวนี่คือหลาย ๆ ปีขึ้นไป พี่ก็ยังมองว่าพี่ไม่เชื่อในดอลลาร์ในระยะยาว แต่ระยะสั้นเนี่ยมันยังมีอานิสงส์หลาย ๆ เรื่องนั้นถ้าไม่เชื่อในดอลลาร์ระยะยาวคนที่มั่นใจในตัวทองคำนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าการถือทองคำน่าจะดีกว่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์5 ปี 10 ปีขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แนะนำให้ทุกคนมีการลงทุนในทองคำไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบอะไรก็ตามที่เป็นการลงทุน